อุ้ยหาละไปแล้วบิน
ว้าย
<laughs> มันบินอ่ะ
แกควร คือบางทีก็เบาพัดลมให้หน่อยก็ได้นะหรือว่าเราควรเบาลง
เราควรเอาแตงกวาทับมันไว้
เออเอาอันนี้ก็ได้นี่เออ
เออมาทับมันไว้
เออ
<laughs> มันปลิวอ่ะแล้วทำยังไงเธอทำยังไงอ่ะ
ก็หักใส่
เมื่อกี้เธอหันเขาเห็นเขาเหรอฉันจะชิมละอันนี้มันคือแหนมเนืองใช่ไหม ผักมั้ง
ใช่
มีผักอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาอร่อยเองแหละ
นึกว่ามะม่วง
นี่คือเส้นอะไรอ่ะมะละกอเหรอ มะละกอ
เยอะใหญ่มาก
แล้วก็ใส่แตงกวา แล้วก็ใส่อันนี้ ชิมดูก่อนได้ไหม
ฮะเขาใช้ตะเกียบ
อันนี้เป็นเนื้อหมูรสชาติคล้ายๆหมูยอ มันก็คือแหนมเนืองใช่ไหม เฮ้ยอย่างนี้เนี่ยรูดออก แล้วก็ไปทั้งคำเลยเหรอ วันไบเลยเหรอตายนะ จะราดเหรอจิ้มได้ไหม ไปค่ะคำใหญ่ๆค่ะ อืม อืม อร่อยมาก เนื้อหมูอร่อยมากนุ่มมากแล้วก็ มีความหอม พริกไทยหน่อยๆเนาะ แล้วผักมันจะมีความหอมของใบ
มี
ใบที่มันช่วยเพิ่มความหอมคือใบสะระแหน่ กับใบ อันเนี้ย
นะ
โหระพาแล้วก็มันจะมีผักขาวตองอีกอันนึงก็หอมหอมดีเลยทำให้แบบเวลากินแล้วมันขึ้นจมูกอ่ะมันอร่อยขึ้นแล้วก็มันจะมีความเปรี้ยวของ มะละกอ มะละกอเหมือนกับเอาไปแช่ อะไรสักอย่างมะละกอใช่ไหม
ก็แรกบอกว่า
ใช่ใช่มะละกอ แต่มันจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงเหมือนเขาเอาไปแช่อะไรสักอย่าง อันนี้เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ต่อ เออ บันเสี่ยว กินไงอ่ะหยิบได้เลยเหรอ
หยิบเลย
หรอแม่
บอกว่าเอามาห่อก็ได้หรือ
เป็นกุ้งข้างในเป็นกุ้ง เป็นกุ้งอย่างนี้อ๋อแล้วเอาไปห่อแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมแต่ลองชิมอันนี้ก่อน
เสิร์ฟไวมาก
อืม เป็นแป้งกรอบๆเหมือนอันนั้น เหมือนที่เรากินที่อุ้ยแต่มันกรอบมากเลยอ่ะ คล้ายๆที่เรากินที่บ้านเราปะ อะไรนะ
ขนมเบื้องยวนเหรอ
เออ <laughs>
อ่า <laughs>
ขนมเบื้องยวนแต่มันจะมีความหนากรอบมากกว่าแล้วมีความหอม